เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันพุธเด้อพี่น้องเด้อพามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านกุดเลือกคำพี่น้อง
เอาเงินอันเหรียญให้มะขามไปซื้อกาแฟกินนะ
อำ เภอวานร จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาเบิ่งเพิ่นซื้อขายงัวควายพี่น้อง
ด้วยว่าข้างอยู่มือหนึ่งวันนี้ได้ไปเอาเลยนี่น่าแต่วันจันทร์ก็ได้ไป
ตลาดกุดเรือคำเพิ่นเปิดทุกมื้อวันพุธเด้อพี่น้องเด้อวันพุธเพิ่นเปิดทุกมื้อวันพุธเช้าอยู่ มันยังมืดอยู่พี่น้องพวกเจ้าเขากำลังเอางัวควายเข้ามาฟังทุกคนนี่แหละพี่น้องบรรยากาศตลาดเขาเจ้าซื้อขายกันยังขึ้นเขาต้องเอาไฟส่องต้องมีไฟไฟไฟมันเด้พี่น้อง คือการกบนี่แหละซื้อขายกันในช่วงมันมืดนี่แหละสายมาแล้วก็ไปตั้งพี่น้องเกษตรกรเขามากับพ่อค้าเพิ่นก็ซื้อกักไว้เบิดละเป็นของพ่อค้าเบิดพี่น้องช่วงอากาศกำลังเย็นพี่น้อง ตอนเช้าๆปุ่นหัวกำลังเข้ามา แต่ว่าคิดว่าสิหลายอยู่ก็บ่หนาวปานใดดอกมันพอดีอยู่เขาเจ้าก็ผิงไฟยามหนาวดังไฟ มันเข้ากันตัวพี่น้อง ตลาดกุดเรือคำอำเภอวานร จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดทุกเสาร์วันพุธพี่น้องเสาร์วันพุธเสาร์วันพุธอ่าเห็นไฟนั่นเด้ เห็นไฟกองไฟเห็นอยู่ มันหุงดีแท้ง่วงก็เห็นพวกเขามุมแล้ว อืมตัวนี้บ่นึงนี่แม่นบ่นี่
นี่ตัวนึง
ตัวจ้อยนี่
เออ แล้วก็ตัวอ้วนนี่
นี่พี่น้องตัวจ้อยนี่
อ้วนนี่
นี่ก็ตัวอ้วนเพิ่นว่านี่อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงราคาเดียวกันบ่
ราคาเดียวกันพร้อมกัน
โอ้พี่น้องเพิ่นว่าราคาเดียวกัน เป็นงัวเถิกเนาะ
งัวเถอะงัวเนื้อน้อย
งัวเถิกงัวเนื้อน้อยพี่น้อง นี่ แต่ว่าก็ยังมืดจักหน่อย
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูตัวนี้
อืมในกระมู
ต้นดี
ราคาเดียวกันหมื่น
หมื่นสอง
หมื่นสองราคาต่อได้เนาะนี่นี่พี่น้องนี่หมื่นสองเพิ่นว่านี่
ถ้าอ่านเป็นตัวมันก็ตามตามภาวะการของงัว
อืม เนาะ
ตัวเฉลี่ยให้ตัวละหมื่นสอง
ตัวละหมื่นสองราคาต่อรองได้อีกอยู่
ได้อีก
ของหอยนี่เนาะ
นาห้อยนี้
เบอร์ติดต่อเบอร์
เอศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่หอยหอยนี่กุดบากเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเนื้องัวหน่อยพี่น้อง
ห้อยนี้กุดบากครับ หญ้ายังอยู่
เก้าร้อยว่าสันเป็นงัวเหล่เนาะสิบสองเก้าร้อยงัวเหล่
อันนี้ราคายังบ่แล้วเลยตัวนี้
อืม
สามหนึ่งแต่ว่าบ่มีเอกสาร
บ่บ่มีเอกสารเนาะ
เอามัน
แต่ว่าหัน
แม่น
ลูกตัวแม่พี่น้อง
คันสีจังสีถ้าเก่ามันเป็นลูก
ตัวแม่ แต่ว่าแม่เพิ่นนั่นแม่เพิ่นนั่นหน้าแดงจังหน่อยเนาะหน้าด่าง
คันออกเหลืองจังสี
มันได้ลูกจักตัวแล้วลูกจักตัว
เบิ่งสีกับขานี่ว่ามัน
ครับผม
ลูกจักตัว
ว่ามันของซูเปอร์เอ็ก
ลูกแรกเพิ่นบ่
เคฟมันสิออกแดงกว่านี้
งานที่ลูกแรกนี่นะครับว่าพ่อลูกแรกกับลูก
โอ้ลูกแรกเนาะ
นี่ก็บอก
สองนี่นะครับ
ลูกสองเนาะ
ซูเปอร์เอ็กมันเก็บเม็ดสีบ่ได้
ราคาอยู่เท่าไหร่
มันสิออกจังซี่มั้ง
สี่สิบสามหาร้อยครับห้อง
ราราคาห้องไว้ซื้อๆเนาะ
ห้องซื้อๆหรอครับ
สี่สิบสามหาร้อยราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับ
ส่งบ่ให้มันเข้าจืน
ส่งครับส่ง
ส่งจักโลละร้อยโลนี่บ่
ครับร้อยโลส่งได้อยู่หรอครับขันราขันราคานี่
ครับ ร้อยโลลงมาเลยเนาะนี่สิราคาสี่สิบสามพี่น้องเป็นว่าร้อยโลลงมานี่ส่งได้อันแม่นี่เด้อบัดนี่เจ้าเดียวกันบ่
ครับอันเดียวกันครับ
อันเดียวกันแม่ดำนี่
นี่ดำลูกเถอะครับ
แม่ดำลูกเถิกพี่น้อง ลูกแรกบ่
เขาเฮ็ดเขาไว้คัก
ลูกเถิกราคาเท่าไหร่แม่นี่
ครับสามห้าร้อย
ราคาสามหมื่นสามหาร้อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกเถิกตัวนี้ลูกเถิกของห้อยหยังเนาะ
ไพบูลย์ครับผม
ห้อยไพ่บูนเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
สามหกหก
สามหกหก
ครับมาจากบึงคงหลงครับ
ห้อยไพ่บุญ ให้บุห้อยไพ่บุญเนาะ
ครับผม
บึงของหลวงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้องเป็นงัวโคมแม่ลูกพี่น้องราคาต่อรองเอาพร้อมส่งเพิ่นว่าพี่น้อง สนใจก็โทรเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อบักเถิกงัวเนื้อพี่น้องทราบมาจากตัวละมื้อนี่
ครับ มาเถอะห้วยวันห้าตัว
โอ้แม่ลูกนี่ก็แม่นติ
ครับ
นี่แม่ลูกนี่พี่น้องจักบาทเลยแม่ลูกนี่
ห้วยหามหามแม่ลูกจักบาทก็ไม่ลูกเท่าเจ็ด
ของเฮาอยู่บ่ สองหมื่นเจ็ดพี่น้อง
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
ลูกตัวลูกแม่
ตัวนี้เจ็ดพันนะครับ
บักเถิกนี่เจ็ดพันเนาะ
ลูกเถือกวัดครับ
ลูกเถิกเบิดพี่น้อง อันนี้แม่ลูกเศร้าเจ็ดกับเจ็ดพัน
นะ เนี่ย
ของห้อยแสงเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
เบอร์เบอร์
ศูนย์หกห้าแปดสองเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ของพอแสงเด้อพี่น้องเด้อห้อยแสง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่
ตัวนี้บ่
งัวเนื้อเนาะ
เนื้อเนื้อ
หมื่นเอ็ดว่าตีซ้ำนี่นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคาหมื่นเอ็ดตัวไหนบ่แม่นตัวนี้บ่
บ่แม่น
ว้าย
ผมพกม่วงนั่นเนาะ
บ่ละบ่ละตัวเนาะนึกว่ามันตัวนี้บ่แม่น
สิบสองห้าร้อยจ้ะ
โอ้อันนี้สิบสองของเฮาไม่ตัวเดียวนี่บ่
ที่ไม่ใหญ่กับเศร้าสี่ห้าร้อย
โอ้แม่นี่เศร้าสี่ห้าร้อย
จ้ะ
มีลูกบ่นี่
บอค่ะ
ท้องว่างเนาะท้องว่าง
จ้า
ราคาต่อรองได้เนาะ
เมนค่ะ ก็สิบสาม
ตัวเขาดำๆนั่นบ่
ตัวเล่นี่
โอเมเล่นั่นสิบสามพี่น้องบักเทิกเทิกเล่เนาะ
เล่นี่ เล่
เทิกเล่สิบสามอันนี้สิบเจ็ดบัดนี้แม่
เศร้าสี่ห้าร้อยสองหมื่นสี่พันห้าร้อย
โอ้ สะสองหมื่นสี่พันห้าร้อยอันนี้
อันนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยของหอยต้อมเนาะแม่นบ่ล่ะ
มักเล่เนี่ยกัน
ใส่ของเล่ใส่
สองหมื่นค่ะตัวน่ะ
เล่นี่ก็แม่นเนาะ
เล่มักเล่
โอ้เล่เล่นี่สองหมื่นบ่นี่นี่พี่น้อง
บ่ครับ
เพิ่นว่าเล่เล่นี่สองหมื่นว่าซั่นอันแม่นี่เด้แม่นบ่นี่
แม่นี่ขายแล้ว
โอ้เล่นี่สองหมื่นเนาะของหอยต้อม เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปดพี่น้อง
ขายแล้วอัน
โทรมาเลยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามมาต่อรองเอา นี่ตัวหนึงพี่น้องบักเทิกนี่บักเทิกนี่ของหอยไผ่หอยไผ่เท่าใดราคาเพิ่นห้องไว้เท่าใด
สิบเอ็ดห้าร้อย
หมื่นเอ็ดกับหาร้อยเนาะ
เออเมื่อเดือนห้าร้อยครับ
นี่พี่น้องได้มาตัวเดียว
เอามาสามตัวแล้วขายไปละสอง
โอ้ขายสองเดียวตัวเดียวเนาะหอยไผ่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
แล้วตัวเดียว ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสามครับ
เก้าหนึ่งสามสามหอยไผ่คำตะกร้าพี่น้องสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเลาะหาหยังอีหล่ะหาหยังล่ะหางัวอืมเนาะเพิ่นว่าหมื่นหกว่าซั่นพี่น้องเล่งัวเล่แม่นางแม่สาวราคาหมื่นหกมีตัวเดียวนี่เนาะเฮาเนาะโอ้นี่บ่มีตัวหนึงพี่น้อง
ห้อยแพ้คำตะกร้า
โอ้อันนี้ก็แดงเท่าใดราคามันฮะโอ้สิบสี่พี่น้อง เป็นสีแดง อันนี้ตัวนี้สิบสี่ตัวนั้นสิบหกเนาะ
จ้ะ
ราคาต่อรองได้ของอันเกาะ
ใช้มงคลฟาร์ม
ชัยมงคลฟาร์มเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหกสอง
แล้วก็
หนึ่งเก้าหกสอง
หนึ่งเก้าหกสองชัยมงคลฟาร์มพี่น้อง
จ้ะ
ผู้ใดสนใจพี่น้องเป็นงัวแม่นางแม่สาวงัวเหล่เด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเลยแม่สาวแม่นางเนาะ
ครับความผสมมาแล้วครับ
อืมงัวละสูงเท่าไรความสูงเพิ่น
สี่ร้อยสี่สิบบวกอยู่หรอครับ
ร้อยสี่เนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวพี่น้องพร้อมผสมแล้ว ราคาเปิดไปเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
เศร้าเจ็ดเนาะ
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้อง
ครับ
มาจากตัวละมื้อนี่
มันก็บักทึกหน่อยตัวนึงครับพี่อัน
โอ้ทุกหน่อยก็มีเนาะนี่พี่น้อง
ครับ
อันนี้เศร้าเศร้า
เสื้อเจ็ดห้าร้อยครับ
เศร้าเจ็ดห้าร้อยนี่บักเทิกพี่น้อง
ห้าร้อยนี่ครับนั่น
มีเทิกหน่อยรูปรอ
ครับเป็นเฮ็ดพอพันครับ
นี่นี่บักเทิกหน่อย
น้อยนี่
เออ นี่แดงอยู่ นี่ว่าเทิกหน่อย เท่าไดราคานี่
เปิดไปสิบสามครับตัวนี้
สิบสาม
ครับ
ราคาหมื่นสามราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับค่าตัวไหนครับ
ต่อรองได้ของห้อย
ให้ที่ครับ
ห้อยเท่
ครับ
เบอร์ติดต่อฮะเบอร์
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
สองหนึ่งเก้าห้าครับ
สองหนึ่งเก้าห้า
ครับ
หอยเท่เนาะ
ครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อลูกแรกเพิ่นบ่
ลูกแรกเพิ่น
โอ้ลูกแรก
ออกได้เดือนเดียว ห้องพ่อตายเอง
ลูกลูกสีแดงอย่างดีนี่แม่เพิ่นราคาแม่ลูกนี่เปิดไปหลายปานใดล่ะตา
เปิดไว้สามห้าพันสามห้า
สามหมื่น
สามหมื่นห้าพันพร้อมส่งครับ
ห้าพันพร้อมส่งเนาะ
ครับต่อรองได้อยู่หรอก
ต่อรองได้อีกพี่น้อง มาจากตัวละมื้อนี่ตา
เอามาสามตัวสามนี่จุดนี้มันมันมากัน
โอ้นี่บ่นี่แม่หนึ่ง
นี่นี่แม่นางนี่
แม่นางนี่
แม่นางนี่แต่ทับแล้ว
แม่นางเท่าใดแม่นางทับแล้วนี่
กับแม่นางทับแล้วนี่ก็สองสองหา
โอ้เศร้าหาเฉพาะมันนี่เนาะ
เศร้าหาเศร้าหาแม่นี่
เศร้าหาแม่นี่อะ
แม่นี่สามหา
แม่นี่สามสิบหาเนาะ
ครับ
ของเฮามีสามตัวนี่
นี่ครับแม่ขาวไงกับแม่มัน
โอ้แม่นี่แม่แยกลูกมาบ่หรือมีลูกอยู่
บ่แล้วลูกมันสาวมันเรื่องอะไรล่ะ
ลูกนี้ล่ะ
ลูกมันนี่น้ำมันนี่ละ
โอ
ผมแม่ลูก้มัน
เป็นแม่ลูกเพิ่นว่าพี่น้องโอ้นั่นบ่ลูกตกกองต้องนั่นน่ะนั่นนั่นน่ะลูกมันพี่น้อง เป็นงัวเถาะเอ่อตกดำเดียงแน่จังหน่อยงัวขาวนี่พี่น้องนี่ลูกเพิ่นนี่ ลูกแม่ตัวละลูกแม่พี่น้อง ลูกแม่ ราคาหลายไปเลยแม่ลูกนี่ โอ้สามหมื่นหาเนาะนี่พี่น้อง ห้องไว้สามสิบห้าราคานี่ก็ต่อได้คือเก่า
ต่อได้คือเขา
ห้อยหยังหึ
ห้อยเลือดครับ
พอเลิศเนาะพอเลิศเป็นบ้านดุงนี่เนาะ
พ่อเลือด บ้านดุงครับชะโนดครับ
คำชะโนดเบอร์ติดต่อเบอร์
เออศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
หนึ่งเก้าสองหก
หนึ่งเก้าสองหกด้วยพี่น้องเด้อ
ท่านสนใจเด้อพี่น้องเด้อติดต่อแล้วครับ
ผู้ใดผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง มันเสื่องแล้วไปนี่สมแล้วบ่โอ้สมได้จักเดือนแล้วหัวหน้าสมได้จักเดือนนี่ โอ้สมได้เดือนกว่าละ
แต่แม่มันวิ่งสามสิบห้าเนี่ยมันเขาสื่ออยู่นะ
เนาะ หัวหลุนอย่างดีตัวละราคาเพิ่นห้องไว้หลายไปเลยล่ะ ราคาสามสิบห้าราคาห้องพี่น้อง
มองไหนมองขายไปไง
มอง มองขายมีอยู่ว่าซั่น
อีหยัง
สามสิบห้าโอ้แม่แม่บอกไงนี่สมได้เดือนหนึ่งแล้วใครล่ะเป็นเจ้าของ ผู้นี้บ่เนาะอ๋อราคาสามสิบผู้ผู้ใด
เจ้าของอันนั้นประธาน
บ่ <laughs> สามสิบห้าเพิ่นว่าราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้ต่อได้
ของพอยังล่ะของพอยังล่ะ
พอพันครับ
โอ้ของพันนี่บ่โอ้เบอร์ติดต่อเบอร์
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่
โอเค
ราคาสามสิบห้าเพิ่นว่าสมไว้แล้วว่าซั่นอันแม่นั่นแม่นบ่แม่นั่น
บอสของไอ้สิง
อันนั้นของบุญเซงฟาร์ม
โอ้คนละแม่เนาะเขาเขามีซ้ำนี่บ่
ครับมีเท่านี้ละ
มีเท่านี้เนาะนี่พี่น้องงัวงามอยู่พี่น้อง ราคาสามสิบห้าราคาต่อได้พี่น้องต่อเอา สีแดงงามดีพี่น้อง
เออรถสำหรับรถจอดทั้งตะวันตกตลาดเด้อ
แม่นาง แล้วก็อีกแม่หนึ่ง
รถทำงาน
ตัวละเท่าไหร่ล่ะพ่อน่ะ
พี่น้องให้ยาวเขามาเด้อยันวัวแลนอาแลนต้น
สามสิบเก้า โอ้เศร้าเก้าตัวนั้นเด้
เออรถทำงานเฮานะครับเอาเบิ่งกันดีเด้อไอ้น้องเด้อ
โอ้เศร้าเศร้าหาพี่น้อง
เออมักสกันยังไงเด้อ
เศร้า ตัวนี้เศร้าหา
บ้านมาบ้านก็
ตัวนี้เศร้า
ให้เพิ่นรับประกันให้อหย่างต่างๆนะครับ
ตัวนี้เศร้าเก้า พี่น้อง
เออหมอน้ำอยู่ใส่เนาะหมอน้ำนี่เนาะ
เศร้าเก้า สองตัวนี่
มีพี่น้องสนใจเพิ่นว่าจะสอบถามเรื่อง
เศร้าเก้ากับเศร้าหาพี่น้อง
ขาทกขาถอนนี่ละ
เขาห้อยเสียง
เออ ถ้าตัดได้บ่เพิ่นจะสอบถามมาทางกองอำนวยการเด้อเออหมอน้ำเด้อ
ห้อยเสียง ห้องห้อยเสียง
แต่สำหรับพี่น้องบ่มีรถ
นี่พี่น้อง
นะครับซื้องัวซื้อควายแล้ว
คนคุยราคากันอยู่
บ่มีรถไปส่งหอดเฮือนหอดซ่านก็
คนยังอยากเรื่องราคางัวกันอยู่
ได้มินตาเด้อส่งหอดเฮือน
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
กดดอกเลขง่ายๆ
หนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เอาพันหนึ่ง
เอาเก้าเอาเอาเก้าพันคือไอายวาน
ห้าร้อยเขาเลยห้าพันห้าหนึ่งนี้ตัวมันจ่ายอันโอนให้เขาสี่หมื่นเห็นห้าร้อยหนึ่งบาทมันขาดอยู่ห้าร้อยเขาบ่ได้เลย
แล้วเจ้าต่อกันแม่กล้วยหน่อยแม่หน่อยแม่นางหน่อยแม่งัวหน่อยตัวนี้
ตอนนู้นคอยพอได้ไล่ฮอดเท่าหกเด้คอยไล่สิบห้าหนึ่งห้าร้อยหนึ่งที่ว่ามาบวก
นี่พี่น้อง ยังต่อกันอยู่เขาเจ้าหาซื้องัวเลี้ยงพี่น้อง
ตัวเดียวผมเดียวห้าร้อยครับสองหมื่นกับห้าร้อย
มาทางพี่พี่น้องไปแล้วงัวเฮา
นี่ดิ เอา
ขายแล้วไปละ
ยัง
อืมงัวงามบ่เป็นแม่ลูกกันบ่กับตัวนั้นเห็นไหม
บ่บ่คนละตัวลูกมันขายแล้วลูกมันลูกจักแต่ว่าแม่ลูกคนเขาเจ้าก็สิว่าตัวเขาเจ้า
บ่แม่นเนาะคนละตัวเนาะ โอ้อันนี้
เออ
เป็น
พามันมาเสียอยู่มัน
งัวตั้ง มาคนละตัวเนาะโอ้หูใหญ่ดีเว้ย
แม่นี่ซื้อ ปลูกดีเด้หัวแม่นี่ปลูกงาม
งัว อืมเท่าใดราคา
เอาไว้เปิดเศร้าหกเอาอะไรละเปิดเขา
เศร้าหกเนาะ
เปิดที่สองหมื่นหกพัน
ราคาสองหมื่นหกพันพี่น้องเป็นแม่นาง สูงดีเนาะ
สูงเงาเข้าดีกว่าเลย
สูงยาวพี่น้อง
หน้าตาจะได้หูก็
สูงยาวราคาเศร้าหกราคาห้องไว้ซื้อๆเนาะ
เอาไว้ซื้อๆได้
ต่อได้อีกอยู่ อันแม่นั่นเด้บัดนี่
แม่นั่นสี่หมื่นห้า
สี่สิบห้า
เออ
สมไปนี่
สมท้องหกเดือนกว่าล่ะ
โอ้ท้องเลยหกเดือนละสมยังไว้ในท้องเพิ่น
สมมามันนะแต่ว่าสมโต
โอ้บามันสมตัวไว้เนาะ
อืม
นี่พี่น้อง
พอราคาแสนหมดพอมัน
ความสูงแม่นี่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกคนตินี่พี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นว่าราราคาราคาเท่าไหร่ราคา
สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าเนาะราคาห้อง ต่อรองได้อีกอยู่ส่งจักโลบ่นี่
ไปโลถอยเราถอยเราตอนนั้น
ส่งจักโลส่ง
ส่งบ่เอาเอาร้อยเท่าเอาร้อยเท่าพอสองร้อยต่อเอาเอาร้อยโลพ่อ
เออ ส่งร้อยเนาะร้อยโลพี่น้อง
ใหญ่พ่อสองร้อยต่อ
ห้อยห้อยพวดห้อยพวนเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามมึงเอาพี่ของของหมอหนามพี่น้อง ลูกแม่เนาะลูกแม่ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวที่สองนี่ครับ
ลูกสองเนาะ
ง้อเป็นง้อโบด
ง้อลูกง้อง้อออกโบดลูกสองแม่นี่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบสามสิบหกบวก
แม่นี่สูงร้อยสามสิบหกราคาอยู่ที่
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องเป็นงัวเลี้ยงเนาะ
ลูกง้อเลี้ยง
งัวเลี้ยงพี่น้องของหมอหนาม เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ดหมอหนามเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเลี้ยงพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นพี่น้อง แม่ละจักบาทละนี่
โอ้ยแม่ละสามปลายแล้วล่ะกูนี่เจ็ดหมื่นนะครับ
โอ้สองตัวนี่เจ็ดหมื่นแม่นี่ได้ลูกเลยเนาะแม่นี่เนาะ
เอองวดงวดแยกลูกมาตัวนี้
ลูกจักโจแล้วฮะ
ลูกสอง
เพิ่นว่าลูกสองแล้วแม่นี่ อันนี้แม่นี่แม่สาว
แม่สาวอันนี้
สมแล้วไปแม่นี่
ยังครับยังท้องว่างอยู่
ท้องว่างยังบ่สม สูงร้อยสี่ฮอดเนาะเป็นแม่นางพี่น้อง แม่สาวใหญ่ท้องว่างตำนี้บ่มีเด้เนาะ
บ่มีบ่มี
นี่พี่น้อง
มีแต่งาม
มีแต่งามอย่างเดียวเพิ่นว่าตำนี้บ่มีสองตัวนี่เจ็ดหมื่นถูกตัวละสามสามหมื่นห้าเนาะนี่พี่น้อง ราคาต่อรองได้ห้อยทองพันเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าสาม
สามห้าสาม
สองสี่เจ็ดสี่
สองสี่เจ็ดสี่ห้อยทองพันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมันบ่ได้เลยเนาะตัวนี้บักหนึ่งกลับมาแล้ว
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องโทรมาเลย
อยู่ไปขายพ่อ
นี่
ห้องจะทิ้นมาลดสิโซรูปเราตะดาวไอ้รูปปัดหนึ่งมือนี่แกผมมา
แม่สาวบ่
แกให้หกพันหาคอยซื้อเจ็ดพันหามือนี่คอยจะขายเราหกพันหานี่
หกพันห้าขาย
เอาไว้ก็ลักสิบนี่ละ
สิบสิบหกสิบหกห้าร้อยบ่
ตะดาวให้สิบหกห้าร้อยคอยซื้อเจ็ดห้าร้อยบาทนี่
ตะเราไปใช้ตะเรา
มือนี่ว่าจะมาขายให้แกสิรูปพันหนึ่งแกบ่มามือนี่
อืม
เดี๋ยวตัวเดียวนี่
แม่สาว
หมูหอม
สิบเท่าไหร่ก็
ผมผมสิยอมขาดทุนพันหนึ่งสิขายสิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อยเนาะหอยไม้พี่น้อง เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก
หกสี่เจ็ดแปดครับ
หกสี่เจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องเพิ่นว่าสิโซลุป
แกแกแกให้ มันรู้พันหนึ่งก็เลยมาขายบัดบัดนี้สิขายบัดนี้
อืม โซลุปเลยพี่น้องเพิ่นว่า
แกคนบ่มามื้อนี้เพราะว่าแกไปขอสาว
เพิ่นว่าลบโซลุปพันหนึ่งว่าซั่นพี่น้องสิบหกห้าร้อยเพิ่นว่าโซลุปแล้วว่าซั่น
สองพันห้าหัวหน้า
แน่จะเว้าแห้งหันลุบนั่นค่อยๆเว้า
อยากขายคน
แต่กำไรยังเว้าแห้งลุบมันบ่พิษได้คือให้มันลุบซื้อซื้อมาแพงโอ้ยลุบแล้วบ่นี่
เอาหัวหน้ากินเพราะ
ว่าเอาเลยเอาเลยเจ้าเอารถห้อยเนี่ยเพิ่นว่าลุบเพิ่นลุบปากแห้งบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าอย่าอายคนมาแต่ทางใดล่ะ
ไป แดง
มาจากศรีวิไลจ้ะ
บ้านดุยเลือก
ศรีวิไลเนาะ
จ้ะ
อืม
ป้าบอกเงาะบุญละผมสิไปป้าบอกเงาะบุญละ
หมู่นั้นบ่มักบ่ซั่น
แม่
หาหาโอ้หาราคาใด
ราคาเกษตรกรนี่ละ
พ่อสู่ได้ซ้ำไหนสุด
โอ้ราคาหลักสองนี่เนาะบางหมื่นบางสองหมื่นนี่เนาะอันแม่น่ะเท่าไหร่ท่านแม่น่ะ
จ้ะ
ๆผมซื้อน้ำมีพอหาร้อยครับ
ฮะเอากว่า
เจ้าเอ็นหาร้อยมันมีเอกสารในป่าก็ท่านผมเปิดไม่ในเด้อเอาลงยูทูบให้ผมนำเนี่ยหาได้ไปส่งทางไก่
เอาดิมันเนาะ เนาะ โอ้ ซุปเปอร์เอกคนตัวนี้
ลูกซุปเปอร์เอกครับ
ค่าสมมันก็สามพันเลยนี่เนาะ
อ๋องัวพอพันธุ์
ค่าน้ำเสือมันน่ะ ค่าน้ำเสือมันนั่นนี่บ่นี่บ่บ่นี่บ่
แมน
เท่าไดราคาเพิ่น
ผมเปิดไว้เช่าหาหาร้อยครับ
เศร้าหาหาร้อยพี่น้องลูกลูกซุปเปอร์เอก
แมน
แต่ค่าน้ำเสือมันก็สามพันละพี่น้องนี่ราคาต่อรองได้เนาะ
แมนครับ ครับ
มีอีกมีอีกตัวนี่
มีตัวนี้เหรอครับ
มันมีตัวเดียวนี่เนาะเดี๋ยวตัวเดียวนี่พี่น้อง
เหลือตัวเดียวครับอันนั้นขายแล้วสิไปส่งเพิ่นเหรอครับ
ของหอยทง
บักหัวรูปหัวใจนั่นก็สิไปส่งเพิ่น
อืมของหอยทงไส้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ครับผม ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหกศูนย์หนึ่งครับ
เก้าหกศูนย์หนึ่งพี่น้องแม่นางลูกซุปเปอร์เอกพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเลยงัวแม่ลูกพี่น้อง
ครับผม เมียนอันนี้เมียนได้ผลงานดีครับ
ลูกตัวผู้เนาะลูกแรกหรือลูกที่สอง
ลูกที่สอง
ลูกสองแล้ว แม่นี่สมแล้วไป
ถ้าได้สมแล้วนะ
แม่ยังผสมพี่น้อง ลูกนี่ลูกผู้เป็นงัวงัวไทยบ่ไทยกลางเนาะราคาห้องห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
เขาห่างวะนะ
โอ้เพิ่นว่าสองหมื่นห้าลูกผูเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ต่อรองได้ราคาเศร้าหาของหอยเนี่ย เบอร์เด้อบัดนี้
เอาเบอร์มันนะ
ศูนย์หยัง
ว่าลืม
ศูนย์หยังเบอร์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดหกสามสองหนึ่งเก้าพี่น้อง เบอร์สู้สอบถามพี่น้องเป็นแม่ลูก ราคาเศร้าหาบ่ตินี่พี่น้องสองหมื่นห้าลูกผูเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถาม มาต่อรองน้ำเพิ่นเอาพี่น้อง นี่ เบิ่งคักๆโลดพี่น้อง นี่ละลูกก็ลูกผู้ลูกผู้ของหอยเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
รอดได้อน่ะนะ.